ไป พาไปเที่ยวนั่งรถบื้นๆไป ตื่นยังเนี่ย ตื่นยัง ตื่นแล้วเหรอ โอ้ยสายแล้วเนี่ยรถติดแล้วเนี่ยตื่นเลย เร็ว ไปโรงเรียนห้ามตื่นสายนะเนี่ย ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง ฮะ ไปนอนต่อบนรถ ไปนอนต่อบนรถไม่ตบมือเลยล่ะ ขึ้นแต่เช้าเลย
แอร์เลยไม่เลย
นอนพัดลมก็เย็นอยู่ดอก
จ้า
อยู่ภูเก็ตน่ะเราไปดูมันเราไป โดนเนาะเรา
กัปตันไปเที่ยวไหนครับ
มื้อนึงไปนอน
ฟังย่าทวดเล่าเรื่องไปเที่ยวใช่ไหม
เก็บแต่กระเป๋า
ย่าทวดเล่าเรื่องไปเที่ยวต่างประเทศให้ฟังใช่ไหม
ชั่วโมงหนึ่งฮอดก่อนประมาณเก้าโมง
กับประเทศ
มาออกรถแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
ออกรถเลย
สภาพไม่ไหวแล้วครับ
ออกนะครับออกรถเลย เห็นป่ะเปิดไฟ
เห็นเห็น
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ไม่ไหวแล้ว
พักพักพัก
ขึ้นมาแล้วกำลังจะมา
เก่ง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 ไม่ไหวไม่ไหว
แต่ไม่งอแงเลยไม่ร้องเลยครับ
หลับแล้วหลับแล้วหลับหลับแน่
หลับแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โหไปแล้ว
รถขยื่น
รถออกหลับเลย
ออกสามวินาที
โอ้โหรถออกไม่ถึงนาทีเรียบร้อยโอเคโอเคนอนนอนครับนอน ก่อนแล้ว
ขับช้าๆเลยให้ลูกนอนถึงบ้านเดี๋ยวก็ตื่นอีก
เรียบร้อย
ค่อยๆขับ ให้เขาได้หลับบนรถ
ใหญ่ต้องเมื่อยไว้